กรรมที่จังหวัดสกลนครนะคะ โดยทางจังหวัดเองเพิ่นได้มีการผนึก สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยอีสานโชว์ศักยภาพวิจัยนวัตกรรมขับเคลื่อนธุรกิจไทยสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครจัดโครงการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมธุรกิจไทยที่พัฒนาผลิตภัณฑ์โดยวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาชั้นนำ สิบเอ็ด แห่ง เข้าร่วมการแสดงศักยภาพและผลงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ นายชูศักดิ์ รู้ยิ่งค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกล่าวต้อนรับนะคะ ผู้ซอยศาสตราจารย์นะคะ ก็ทางรองอธิบดีนะคะ ประจำวิทยาเขตสกลนคร คณะผู้บริหาร และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเทื่อนี้ค่ะ
ในพิธีเปิดเองครับก็ได้มีการจัดแสดงโปงลางนะครับจากโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จัดนิทรรศการด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผู้เชี่ยวชาญนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการนำเสนอองค์ความรู้และนวัตกรรมที่สามารถต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้จริง พร้อมนำเสนอผลงานวิจัย การบรรยายพิเศษในหัวข้อความร่วมมือของมหาวิทยาลัยในการขับเคลื่อนชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์ วิจัยและการนวัตกรรม รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ครับเพื่อเป็นการพัฒนาท้องถิ่น นอกจากนี้เองครับสำหรับมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมจำนวนทั้งเบิด สิบเอ็ด แห่ง ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กันก็คือนครราชสีมา สกลนคร สุรินทร์ ขอนแก่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ
ค่ะ